ของการ graft นะฮะข้อดีของการ graft เนี่ยเห็นไหม ตอลิเทโร คือลิเทโรเนี่ยถ้าจะเป็นไซส์ใหญ่อึบอับอึบอับขนาดเนี้ย เห็นไหมความใหญ่ความโตของเขาอะลิเทโรถ้าจะเอาแบบ ใหญ่อ้วนๆแบบนี้ตั้งแต่ต้นอะ ต้องใช้เวลา2-3 ปีกว่าเขาจะอ้วนจะเต่งอะไรขนาดนี้แต่นี่เราใช้วิธีการ graft เราใช้วิธีการ graft อย่างเดียวเลยนะตอลิเทโลตอหนามดำนี่เพิ่งตัดไปนี่หนามดำนี่เพิ่งตัดไป ตอบลูบูคริสเนี่ยผม graft อะไรพวกนี้คือทำไมผมถึง graft อะไรพวกนี้ทำไมไม่ graft หัวไม้คือหัวไม้อะพวกยิมโนพวกอะไรต่างๆคือผมไม่ค่อย graft เพราะผมมองว่าชู่เราเลี้ยงเป็นธรรมชาติดีกว่า นะเราเป็นฟาร์มเล็กๆเราเลี้ยงธรรมชาติค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีกว่านะฮะอันนี้ก็ลิเทโลในลิเทโลเหมือนกันอ้วนๆแบบนี้ คือผมเลี้ยงแบบหล่อน้ำนะใครที่แบบไม่ค่อยมีเวลาแบบ ทำยังไงดีอยากเลี้ยงตอให้มันอ้วนๆเต่งๆซื้อกระมังแบบเนี้ยกระมังที่ไม่มีรูฮะแล้วก็ให้น้ำเยอะๆหล่อเข้าไว้ แล้วก็เติมสักอาทิตย์หนึ่งเติมครั้งหนึ่งนะฮะอาทิตย์หนึ่งเติมครั้งหนึ่งก็ไม่ใช่ว่าให้อยู่ในน้ำตลอดนะต้องมีโอกาสให้เขาแห้งบ้างนะครับอย่างอาทิตย์หนึ่งใช่ไหมเราให้เนี่ย ให้แบบเต็มสูบเลย แล้วก็ปล่อยมันระเหยระเหยไปเรื่อยจนแบบ มันแห้งแต่ว่าถ้ามันเป็นแบบเนี้ยเป็นพื้นเงาๆแบบเนี้ยคืออย่าเพิ่งเติมน้ำ รอจนแบบกลายเป็นพื้นที่ไม่มีน้ำเลยจน ความชื้นมันหายไปแล้วค่อยเติมน้ำเพราะอะไรสาเหตุที่เราแนะนำแบบนั้นเพราะว่าถ้าเราไม่ปล่อยให้เขาแห้งเลยอ่ะแทนที่รากมันจะหากินเก่งแล้วก็ โตเร็วๆอะไรเงี้ยมันจะกลายเป็นเน่านะฮะอย่างน้อยคือพี่จ๋าอย่างน้อยคือ เราหล่อน้ำเนี่ยข้อดีคือมันสะดวก ข้อดีอีกอย่างคือเราไม่ต้องร่ำเรียนอะไรกับเขานะฮะคือสะดวกพอเราปล่อยให้เขาแห้งบ้างนะต้องปล่อยให้แห้งบ้างแห้งบ้างพักแห้งไป 2-3 วันหรือว่าให้น้ำอาทิตย์เว้นอาทิตย์ก็ได้นะครับ ปล่อยไปเลย 2-3 วันพอมันเริ่มแห้งเนี่ย ให้เขาพัก แห้งจัดๆแล้วเราก็อัดน้ำเข้าไปเต็มสูบ พออัดน้ำเข้าไปเต็มสูบเนี่ยมันจะกลายเป็นมันกลัวเขา สูบฉีดเขาก็จะเริ่มกินเริ่มกินเริ่มกินมันก็จะโตขึ้น อย่างตัวนี้เห็นไหมอันนี้คือหนามดำเนี่ยหนามดำ ตอที่สีเข้มคือตอเก่า คือตอที่ผมเอามากราฟแรกๆนะเห็นไหมพอสีเขียวอ่อนนี่คือตอใหม่ ก็จะขึ้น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 เรื่อยๆแบบนี้เป็นเรื่องปกตินะตอบลูก็เช่นเดียวกันตอบลู ตอ ลิเทโรนะ อันนี้ก็คืออันนี้สิ่งที่ผมยังไม่ตัดเพราะผมอยากให้เขาสูงกว่านี้นะอยากให้เขายาวกว่านี้อันนี้คือตัวลิเทโรนะลิเทโร graft นะครับ ทุกวันนี้ผม graft พวกตอพวกเนี้ย จะส่วนใหญ่มากกว่าหัวไม้คือหัวไม้อะถามว่าเรา graft ไหมก็มีบ้างนิดๆหน่อยๆ คือนิดๆหน่อยประมาณแค่ 1% เท่านั้นที่เรา graft หัวไม้เพราะว่าเรามองว่าหัวไม้เนี่ย ตลาดมันไม่ได้เฟื่องฟูขนาดนั้นแล้วเรา จะเร่งทำจำนวนไปทำไมอะไรเงี้ย แล้วก็เลยเน้นทำจำนวนตอดีกว่า ทำจำนวนตอลิเทโลตอบลูคริสตอบลู ฟ้า ตอหนามดำ อะไรประมาณนี้ฮะลูกผสมมีบ้างประปรายเนาะแล้วก็ต่อสามเหลี่ยมก็ยังทำจำนวนอยู่นะสามเหลี่ยมยังทำจำนวนอยู่นะครับ สามเหลี่ยมยังทำจำนวนอยู่เพราะว่ารอสามเหลี่ยมมันอ้วนให้มันเต็มอะเราค่อยมากราฟของพวกนี้นะครับ เราก็จะมีต่อใช้ไม่จบไม่สิ้น อย่างผมเพิ่งตัดไปวันนี้เนาะเดี๋ยวให้ดู เนี่ยเพิ่งตัดไปตะกี้เนี่ย นี่ ไซส์นี้เลยยาวๆแบบนี้เลย ยาวๆเอี่ยมแบบนี้เลยนะ แบบนี้นะฮะอันนี้ผมใช้เวลาน่าจะ6 เดือนกว่าได้ละมั้ง6 เดือนกว่านะ คือเราปล่อยเขาแบบตามธรรมชาติตามอัตภาพเลยอ่ะ อันนี้ตอนน้ำดำนะครับ